I love you, my best friend.
AoraeaSp.
สวัสดีค่ะอ้อแอ้นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ทุกคนวันนี้แอก็จะมาสอนทำคลิปอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ก็คือ my best friend นั่นเองนะคะ รอช้าอยู่ใหญ่ไปดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็ให้เราถ่ายคลิปก่อนนะคะ คือการถ่ายคลิปนะคะ เราจะถ่ายคลิปในกล้องโทรศัพท์ปกติเลยนะคะ ก็เข้ามาที่กล้องเนาะ เสร็จแล้วก็หาตรงที่แบบที่เป็นหน้าต่างอะทุกคนแบบมุมย้อนแสงยิ่งดีเนาะ เพราะมันแบบจะทำให้มืดนะ เนี่ยแล้วเราก็ปรับแสงลงนะทุกคน ปรับให้สุดเลย เนี่ย พอสุดแล้วใช่ไหม มันก็จะมืด แล้วก็จะเห็นแต่เงาของเรานะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการถ่ายเนาะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วได้คลิปมาเสร็จแล้วนะคะ วันนี้แอจะสอนตัดต่อในแอป นี่นะคะ capcut นะคะ ทุกคนก็คือเป็นแอปเดิมเนาะที่เราใช้ตัดต่อมาปกติเลยนะคะ ก็คือเขาเปลี่ยนชื่อนะทุกคนจาก viamaker ใช่ปะก็เป็นชื่อนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปเลยค่ะ เสร็จแล้วมาที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็นำวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะคะ เข้ามาในแอปค่ะ อุ๊ยทำไมมันกลับด้านอ่ะเดี๋ยวเรากลับด้านวิดีโอแป๊บนึงนะคะ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ พอเราได้แบบนี้มาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะลงพื้นหลังก่อนนะทุกคน ให้เรามาที่คำว่า Effect ตรงนี้นะ เสร็จแล้วให้มาที่ Shadow เป็นเงานะ แล้วก็ทุกคนเลือกได้เลยนะ ว่าแบบจะใส่พื้นหลังอันไหนอะสมมติแอลอันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบแสงแบบนี้นะทุกคน พอได้เสร็จแล้วใช่ไหมก็โอเคอะตกลง ทุกคนก็ลากเอฟเฟกต์ให้มันมาให้สุดคลิปวิดีโอของเรานะคะ อันนี้ก็ลบทิ้งไปเนาะ พอเราได้เอฟเฟกต์พื้นหลังแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ข้อความกันนะคะ ก็หาจุดที่เราต้องใส่ข้อความเนาะ เสร็จแล้วมาที่ข้อความค่ะ แล้วก็เพิ่มข้อความนะคะ เสร็จแล้วให้พิมพ์เลยค่ะ ก็มันจะเป็น I love you เนาะ ก็พิมพ์ตัว I ไปก่อน พอพิมพ์เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ เนี่ย มันจะเป็นแบบพวกสไตล์ตัวอักษรต่างๆ แล้วแต่ทุกคนแบบจะเอาสไตล์อะไรนะ แบบจะเอาตัวอักษรเป็นแบบไหนเนี่ย ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ เลือกตรงนี้ได้ แล้วก็แบบมีภาพเคลื่อนไหว อยากให้มันแบบ ออกมายังไงอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนก็ใส่ตัวอักษรไปเรื่อยๆเลยค่ะพอได้ตัวอักษรครบเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมีคำว่าสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปเนาะ แล้วเราก็เนี่ยมาตรงคำว่า play ตรงนี้นะคะ แล้วอันแรกเลยแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์นะคะ เราก็ไปวางตรงนี้นะทุกคน เนี่ย มันก็จะออกมาพร้อมกัน แบบนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็คือแค่นี้เลยทุกคน มันไม่ยากใช่ไหม มันมีแค่นี้จริงๆ ทุกคนก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็แบบเพิ่มตัวอักษรไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆ มันก็จะได้แบบนี้ มันก็จะได้แบบคลิปที่แอ้ทำออกมานะคะ เท่านี้แหละค่ะ ไม่มีอะไร ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย